กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะคะมาดูแนวทางรวมหวยหุ้นมัดรวมหุ้น VIP นะคะวันนี้เนาะ เรามาดูเลขในตารางกันเลยนะคะจะมีเลขหนึ่งนะคะแปดเนาะสามเก้าห้าสี่แล้วก็เจ็ดนะคะตัวเด่นนะคะที่ให้วิ่งรูดจะเป็นเลขเก้าและเลขห้านะคะเนาะเด่นเก้าและห้าเนาะวิ่งรูดนะคะเน้นวิ่งรูดเลขเก้า แล้วก็เลขห้านะคะเก้ากลับหัวเป็นหกได้อย่าลืมนะคะทุกคนเนาะมาดูตัวเจาะเลขเก้านะคะเก้าหนึ่งนะคะเก้าสี่นะคะ เลขห้าจะมีห้าหนึ่งนะคะแล้วก็ห้าเจ็ดนะคะทุกคนอันนี้เลขหนึ่งเด้อนะคะ เลขหนึ่งหัวยาวๆ <laughs> หางนะคะหัวเนาะ ยาวมากนะคะเลขหนึ่งเนาะเดี๋ยวบางท่านมองเป็นเลขเจ็ด เลขเจ็ดต้องจะมีขีดตรงนี้นะคะเนาะแล้วก็ตัวกันจะอยู่ตำแหน่งนี้ตัวกันจะเป็นเลขสาม นะคะมีสามหนึ่ง เนาะสามแปดนะคะส่วนเลขที่ต้องชอบเนาะหนึ่งสี่นะคะ แปดหนึ่งเนาะแล้วก็แปดเจ็ดนะคะตรงนี้อย่าลืมนะคะเก้าหนึ่งหกหนึ่งเนาะเก้าสี่หกสี่นะคะทุกคนแล้วก็ตัวเน้นนะคะก็จะเป็นเก้าสี่สี่เก้านะคะห้าเจ็ดเจ็ดห้า สามแปดแปดสาม แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะท่านไหนจะซื้อเลขเบิ้ลสี่สี่แล้วก็แปดแปดนะคะ เนาะสี่สี่แล้วก็แปดแปดอย่าลืมเลขพี่น้องนะคะวันอาทิตย์เนาะ เก้าศูนย์นะคะห้าศูนย์นะคะสามศูนย์ค่ะศูนย์สี่แล้วก็ แปดศูนย์นะคะ เนาะ สำหรับเม็ดเดียวจะเป็นเลขสองใช้เลขสองรูดได้ทุกหุ้นนะคะ VIP เนาะนะคะมาต่อกันที่สามตัวเนาะสามเก้าสี่นะคะทุกคน สองแปดหนึ่งนะคะ สามแปดเจ็ดนะคะ หนึ่งสามแปดนะคะ เก้าห้าเจ็ดเนาะ หนึ่งหนึ่งสี่นะคะตรงนี้สามเก้าสี่ สามหกสี่นะคะแล้วก็หกห้าเจ็ดนะคะอย่าลืมการเลขหามหนึ่งสี่สี่แบบนี้นะทุกคน หนึ่งสี่สี่ตรงนี้นะคะถ้าการเลขพี่น้องก็จะได้ชุดนี้เนาะ อ่าศูนย์ศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์สี่สี่นะคะทุกคนและเป็นชุดนี้ได้ด้วยนะทุกคน ต้องจะเขียนเป็นหมึกสีน้ำเงินนะคะหนึ่งศูนย์สี่นะทุกคนนะคะตรงนี้ ชอบตัวไหนก็จับเอาไปเล่นได้เลยนะคะ หลักๆก็คือหนึ่งหนึ่งสี่เนาะ กันเลขพี่น้อง สองแปดศูนย์นะคะ ศูนย์สามแปดนะคะทุกคน เนาะ เสียดาย ศูนย์สามแปด ตรงนี้ไปออก อ่า ลาวเอ็กซ์ต้านะคะ แต่ต้องในลาวในรวมลาวต้องไม่ได้จับเลขนี้ให้เสียดายมากๆนะคะ เนาะ แล้วก็มาต่อนะคะทุกคนสำหรับตัวเน้นชุดสามตัวนะคะ สองแปดหนึ่งนะคะ สามแปดเจ็ดนะ แล้วก็หนึ่งสามแปดนะคะ ชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะ แล้วก็เลขทูบนะคะ ปังสุดๆ ปังมากๆนะคะ สามแปดแปดสาม สามแปดนะคะทุกคนเข้านิเคอิเช้า วี ไอ พี นะ สามสามแปด เข้าลาวเอ็กซ์ต้านะคะ เนาะ ศูนย์สามแปด แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตัวแปลงชุดสามตัวก็แตกนะคะ ลาวเอ็กซ์ต้า แคปหน้าจอไว้ชอบนะคะ ก็ตามได้เลยนะคะ ส่วนใน YouTube นะคะ ต้อมจะให้เลขนำโชค เนาะ ให้เลขนำโชคนะคะ ใน ใน เลขนำโชคตรงนี้ต้อมจะให้ในกลุ่มแนวทางทุกวันนะคะ จะมีแค่สามตัวเพื่อนๆจับวินเอานะคะ วันนี้พิเศษ ให้ใน YouTube ด้วยนะคะ อันนี้วันที่สิบสี่ ต้อมให้เลขสาม เลขแปด เลข สอง อย่าลืมเอาไปจับวิน แล้วก็อย่าลืมเวลาเอาไปจับวินแล้วก็อย่าลืมตัดตัดเล่นสองตัวนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะเอาไปรูดก็ได้นะคะ นะเช้านี้ก็ปังมากเลขสามกับเลขแปดนะคะ อันนี้ต้อมจะให้ทุกวันเลยทุกคน สำหรับเลขนำโชคเนาะให้ทุกวันนะคะ เลขนำโชคจะให้ทุกวัน ของวันที่สิบสามจะเป็นเลขนี้ ของวันที่สิบสาม เดี๋ยวต้องดูก่อน <coughs> เป็นน้ำมูกนะคะ จามตั้งแต่เช้าเลยทุกคน แต่ไม่ไอนะคะ มันจะสลับกันนะ ถ้าวันนี้ไอก็จะไม่มีน้ำมูกทุกคน แล้วก็ถ้าวันนี้มีน้ำมูกก็จะไม่ไอ ดีนะคะ สลับกันแบบนี้ไม่งั้นนี่ แย่เลยเนาะ อ่า วันที่สิบสามเป็นเลขนี้ นะคะ วันที่สิบสามเป็นเลขนี้ที่ต้องให้เมื่อวาน อันนี้เป็นของวันที่สิบสาม นะคะ วันที่สิบสาม เดี๋ยวเด้อ มีแต่ฝุ่นนะคะทุกคน ของวันที่สิบสามจะเป็นเลขนี้ นะคะ วันที่สิบสาม เนาะ วันที่สิบสี่ก็เป็นเลขที่ต้อมให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้ วันที่สิบสี่ เลขนำโชคนะคะ วันที่สิบสี่เป็นเลขนี้ นะคะ เนาะ ชอบนะคะ ก็นำไป ไปวิ่งรูดไปตัดเล่นได้เลยนะคะ เนาะ ฟังตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เนาะ สามแปดนะคะ เนาะ นำเอาเลขสามไปจับคู่กับเลขที่ชอบ หรือว่าจะจับ สามกับแปด แปดกับสอง สามกับสองก็ได้ หรือว่าจะเอาแปดไปจับกับสี่ อย่างนี้ก็ได้ได้หมดนะคะ เนาะเป็นเลขนำโชคนะคะ ของวันที่สิบสี่นะคะต้องขอตัวลาและจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะทุกคนท่านไหนสนใจบูชาธูปนะคะวัตถุมงคลต่างๆแล้วก็ลำไยอบแห้งปีเสียนะคะขอโทษนะคะทุกคน <laughs> ผมเนาะปีเสียนะคะแล้วก็ธูปท้าวเวสสุวรรณก็รายละเอียดตามนี้เลยค่าส่งเหมาๆนะคะสี่สิบบาท พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะวันนี้ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆทุกๆท่านนะคะขอให้วันหยุดนะคะไปเที่ยวขอให้เดินทางปลอดภัยท่านไหนที่อยู่ในพื้นที่น้ำ เนาะดูแลสุขภาพด้วยระวังฟืนไฟระวังแมลงมีพิษสัตว์มีพิษด้วยนะคะเนาะต้องขอตัวลาและจบไลฟ์เพียงเท่านี้อ่าวันนี้ต้องอ่าหยุดส่งของนะคะถ้าสั่งเนาะกันเข้ามาก็ส่งวันพรุ่งนี้นะคะตัดรอบ สองโมงนะคะเนาะบ่ายสองโมงแล้วก็ถ้าส่งนับจากวันที่ส่ง สองถึงสาม วันนะคะแต่ว่าถ้าเป็นจังหวัดในภาคเหนือก็ หนึ่งถึงสอง วันนะคะเนาะต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะด้วยด้วยเฮงๆปังๆนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวต้องให้ดูเลขนำโชคแล้วก็ เลขพี่น้องกันอีกรอบหนึ่งเลขนำโชคของต้อมเข้าดีนะทุกคนแคปหน้าจอกันเอาไว้เลยนะคะแคปหน้าจอบันทึกรูปไว้เลยท่านไหนที่ไม่รู้จะเล่นเลขอะไรก็เอาเลขนำโชคต้อมไปไปเล่นอันนี้ เป็นเลขรถของน้องในในกลุ่มออกบ่อยๆต้อมก็เลยเอามาเขียนไว้เป็นสีแดงแบบนี้นะ มันไม่ได้อยู่ในโซนเลขนำโชคของต้อมนะคะแต่ว่าเลขค่อนข้างออกบ่อยก็เลยเอามาเขียนให้แบบนี้นะคะก็คือ นำโชคลาภมาแบ่งปันให้กันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเฮงๆทุกๆท่านนะคะขอตัวลาเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย